สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งจีนูนครับ ไปหามาคืนหลานไปหามาสู่อ่าวนะครับ ว่ามันสิได้หลายปานใดนะครับ แมงจีนูนมีตัวโตไข่พี่น้อง มาเบิ่งครับบรรยากาศจะเอาไว้ในคุนะพี่น้องเอาใส่ขี้ดินไว้นะครับย่านั่นก็เก็บมาครับให้มันคายขี้ออกนะครับผลมีตัวโตไข่อีหลีเด้อพี่น้อง เอาไปขัวแซ่บๆกินข้าวเหนียวร้อนๆนี่บ่ต้องห่วงเลยครับแซ่บอีหลีพี่น้องพุ่นน่ะบ่แม่นน้อยครับ หามามื้อคืนหลานไปหามาครับ เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ มีผู้ใดได้กินไปเนาะครับ มาเบิ่งบรรยากาศ <laughs> หาอีกรอบครับผม
บ่สะใจครับ
บ่ใส่ใจยานบ่เห็นโตกินโน้นเด้
พี่สาวข่อยบ่สะใจครับ
มาหาขวยกุจี
เฮ้อหาหยังน้อบัดนี้หากินนู้นเหรอบัดนี้สะเบิ่งกันนะนี่เบิดไปเบิดไป
นี่แล้วนะอืมตัวนี้มันตาย
นี่ครับพี่น้องขัวเสร็จเรียบร้อยครับน่ากินบ่ครับ มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง กินนุ่นตัวไข่ๆกินกับข้าวเหนียวร้อนๆบ่ต้องห่วงครับแซ่บอีหลี